วาสนานางบีแท้ๆ มีสามีที่ดีแบบอ้ายสติ๊กคอยสนับสนุนให้นางบีพาลูกๆกลับมาอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าอีกครั้ง แถมอ้ายสติ๊กก็ยังรักและเอ็นดูลูกๆของนางบีไม่ต่างจากสายเลือดของตัวเองเลย ช็อตที่หวีผมให้ลูกสาวบอกเลยว่าอ้ายสติ๊กดูละมุนมาก
No, no, T V is not straight.
โดยนางบีนั้นก็มีลูกทั้งหมด สี่ คน ลูกชายคนเล็กเพิ่งคลอดไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ชื่อว่าน้องเจเดน เป็นลูกชายแท้ๆของอ้ายสติ๊ก ส่วนพี่อีก สาม คนอย่างออสติน เจสสิก้า และเจนสัน เป็นลูกกับอดีตสามีชาวออสเตรเลีย ซึ่งกว่าครอบครัวจะได้อยู่กันพร้อมหน้านางบีก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก เหมือนฝันที่ได้เป็นจริง ได้ลูกมาสู่อ้อมกอดอีกครั้ง แถมลูกของนางบียังได้แม่สุดๆ โดยเฉพาะน้องออสตินหรือบักออสของเรา skill การขายเลิศไม่ไหว
ดูช่องออสตินเพราะออสตินขายถูกกว่าช่องมาเม
ล่าสุดทำแม่น้ำตาซึมหลังเห็นลูกชายไลฟ์ขายของยันตีหนึ่ง มีเป้าหมายในชีวิตเลือดนักสู้เต็มเปี่ยมมาก ออสตินฉายแววหล่อรูปร่างสูงโปร่งเป็นนายแบบได้เลย น้องเรียน high school จบแล้ว เคยทำงานก่อสร้างอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะกลับไทยก็ช่วยแม่ขายของ และทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตนเองด้วย หาเงินเก่งสมกับเป็นลูกนางบีเลย ที่สำคัญน้องออสตินพูดจาเพราะมาก มีครับทุกคำถึงจะมาจากเมืองนอกแต่มารยาทไทยยังเป๊ะ
ถามเลยนะครับ เดี๋ยวออสตินตอบให้ครับ ชอบทุกคนนะครับ
ตอนเจอแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปน้องก็ยกมือไหว้ และยังบอกอีกว่าทุกวันนี้พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้แล้ว เพราะพูดแต่ภาษาไทยกับภาษาอีสาน
ว่าเป็นหยังหรอก เบ้
ของแท้ ผู้บ่าวสุรินทร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านหนูเจสลูกสาวแม่บีก็เจอโรงเรียนที่ชอบแล้วล่ะค่ะ อาการของคนกำลังจะได้ไปโรงเรียนก็ตื่นเต้นไม่ไหว ทุกวันนี้เริ่มแยกหนูเจสกับนางบีไม่ออกแล้ว เหมือนกันมากน้องตัวสูง เพอแป๊บเดียวก็สูงกว่าแม่ไปแล้ว ส่วนลูกชายคนที่สามน้องเจนสันหนูน้อยขี้อายเจ้าของฉายาหลวงพ่อของแฟนคลับ สร้างตำนานโกนคิ้วจนขำกากกันทั้งบ้าน
Eyebrow? No.
ไหน ไหน ไหน
I did. Here, look. Come on, what? I didn't.
แม่บีละลายพฤติกรรมน้องได้ดีมากกอดลูกให้ความรักกับลูก อ้อมกอดของแม่อบอุ่นหัวใจและปลอดภัยเสมอ ขณะที่ลูกคนสุดท้องน้องเจเดนหน้าตาก็น่ารักจิ้มลิ้มขึ้นทุกวัน ฉายแววเป็นลูกแม่อีกคนต้องบอกเลยว่าเชื้อแม่บีเขาแรงจริงๆ น้องน่ารักกันไปคนละแบบมีสไตล์ที่ชัดเจน พี่ออสตินชอบค้าขาย หนูเจสอยากเป็นนักกีฬามุ่งมั่นใน way ของตัวเองมากๆ เราที่ติดตามนางบีและไอสติ๊กมาตั้งแต่สมัยยังขับซาเล้งพาหมาตะเวนเที่ยวจนวันนี้มีบ้านหลังใหญ่มีธุรกิจเห็นนางบีประสบความสำเร็จก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย และจะติดตามครอบครัวของนางบีต่อไปค่ะ